คนโสดจำได้ใช่ไหมคะ ตอนที่เราไม่มีแฟน เพราะประตูใจเราปิด พอเปิดประตูใจ และเมื่อจิตเราพร้อมรับบทเรียนการตื่นรู้บทใหม่ของชีวิต เราก็จะได้เข้ามาอยู่ในชีวิตรัก การมีแฟน และได้เข้ามาอยู่ในชีวิตคู่ คนมีแฟนทุกคนจงภูมิใจนะคะ เพราะเราคือคนมีบุญค่ะ มีแฟนเท่ากับมีบุญ เพราะแฟน เพราะคู่คือสิ่งที่เบื้องบนประทานมา ถึงแม้หลายคนจะแย้งในใจว่า ฉันว่านรกส่งมันมามากกว่า มันเป็นกรรมเก่ามากกว่าที่จะต้องมาเจอกัน ความจริงแล้วคือเบื้องบนส่งมานะคะ ถ้าใครฟังคติชีวิตของครูพี่กุ้ง ก็จะรู้ว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้และในชีวิตของเรา มันคือฟ้าประทาน ที่เรียกว่ากระแสธรรมชาติของชีวิต เบื้องบนเขาส่งอะไรมา เราก็รับ น้อมรับ อ้าแขนรับ เพราะทุกสิ่งจะช่วยให้เราได้ตื่นรู้และหลุดพ้น เขาส่งคนมาช่วยเราทำข้อสอบให้ผ่าน นั่นคือสิ่งที่เราต้องไม่ลืม เมื่อมีแฟนมีคู่ เราก็จะได้เรียนรู้อะไรมากมาย ถ้าเราอยู่เป็นเราเข้าใจความสัมพันธ์ เราก็จะมีความสุข ทุกน้อยทุกสั้นอภัยเก่งขำเก่ง มีแต่ดวงตาเห็นธรรม มีแต่ดวงตาพุทธะในการมองไปยังคนรักหรือแฟนของเรา แต่ถ้าเราอยู่ไม่เป็น เราไม่เข้าใจความสัมพันธ์ เราไม่ได้เริ่มต้นกันที่ความรักเป็นพื้นฐานจากทั้งสองฝ่าย ต่างคนก็จะต่างใช้อีโก้ เมื่อลงไปอยู่ในเรือลำเดียวกัน วันๆสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตคู่ ก็ไม่ใช่ความรักแล้ว แต่เป็นอีโก้ เป็นขยะ ชีวิตคู่ ความรักก็จะปวดหัวมากหน่อย ทุกข์เยอะหน่อย เอือมระอามากหน่อย รับกันไม่ค่อยได้ นั่นเป็นเพราะไม่รักกัน ไม่มีความรักเป็นพื้นฐาน เพราะเราเลือกเขามาด้วยสมอง ไม่ใช่เลือกมาด้วยหัวใจ ใครมีแฟนแล้ว มีคู่แล้ว เรียนจิตวิทยาเหนือตนสำหรับคนมีคู่ไปด้วยนะคะ ถ้ามันเป็นความรัก เราก็จะได้มีรักที่สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดไปที่เรียกว่ารักแท้